สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้าน Smile ไอ ที นะครับ ก็
ที่
วันนี้มี notebook นะครับ เป็นยี่ห้อเอ่อ Lenovo นะครับ Yoga ห้าสองศูนย์ เนาะตรงนี้ นี่ Lenovo Yoga ห้าสองศูนย์ นะครับ มาในอาการ เอ่อเปิดไม่ติดนะครับผม แล้วก็ตัว body เนี่ย
ที่อยู่
แตกด้วยนะครับ
พื้นที่
ตัวบานพับเนี่ยแตก สองด้านเลยนะครับ ก็จะเห็นว่ารอย body แตกมาด้วยนะครับ ตรง body ฝาหลังนะฮะ แล้วก็หน้าจอเนี่ย จะมี
คุณ
ตัว body นะครับ ตรงนี้ที่ปิดไม่สนิท เนี่ยแต่ว่าตอนนี้ทำการซ่อมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวหน้าจอก็เปิด ได้ปกตินะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาลองเปิด test เครื่องกันนะครับ ตัวเครื่องก็เปิดขึ้นภาพนะครับ ปกติเนาะอันนี้ทำการซ่อมเมนบอร์ดไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในจุดที่เสียกันนะครับ ว่าเสียในส่วนไหนไปนะ เดี๋ยวผมจะเปิดตัวบอร์ดวิวนะครับ เข้ามา อันนี้เป็นบอร์ดวิวของตัวเครื่องรุ่นนี้นะครับ จะเป็นตัว แอล เอ นะครับขีด อี ห้าสี่หนึ่ง พี นะฮะตรงนี้ อยู่ทางด้านบนตรงนี้นะครับ ชื่อรุ่นตัวเมนบอร์ด ตัวบอร์ดวิวก็จะมีทั้งด้านหน้านะครับ แล้วก็ทั้งด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นตัวบอร์ดด้านหลังเนาะ โอเค จุด จุดอุปกรณ์นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว ซ็อกเก็ตแบตเตอรี่นะครับ จะอยู่ทางด้าน ซ้ายมือข้างล่างตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะมีตัวบอร์ด ไอ โอ บอร์ด ไอ โอ ก็จะทำหน้าที่ พวก เอส ดี card นะครับ ยู เอส บี แล้วก็สวิตช์เปิดเครื่องนะครับ จะอยู่ตรง ฝั่งบอร์ด ไอ โอ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว ซี พี ยู นะครับ มีตัว การ์ดจอนะครับ แล้วก็มีแรมการ์ดจอนะครับ ตรงนี้ ทีนี้มาพูดถึงจุดที่เสียนะครับ ผมก็จะวัดจากตัวนี้เลยนะฮะ ตรงนี้จะมีคอยอยู่สองตัวนะครับ ก็คือเป็นตัว พี แอล ห้าศูนย์สอง นะครับ แล้วก็ พี แอล ห้าศูนย์สี่ ตรงนี้นะฮะ พี แอล ห้าศูนย์สอง นะครับ จะเป็นชุดลายไฟ สามจุดสาม โวลต์นะครับ หรือว่าเป็นชุดไฟ standby นั่นเองนะฮะ อ่ะทีนี้ผมทำการเสียบไปแล้วเนี่ย ตัวไฟ สาม จุดสาม เนี่ย ออกมาทางคอยแล้วนะครับ ตัว พี แอล ห้าศูนย์สอง นะครับ แต่ว่าไฟ ที่เป็นไฟ ห้า โวลต์เนี่ยไม่ออกนะฮะ อ่า ห้า โวลต์ก็จะออกผ่านตัว คอยตัวนี้นะครับ พี แอล ห้าศูนย์สี่ ไฟชุดนี้ไม่ออกนะครับ ผมก็เลยทำการ ถอดตัว สายชาร์จออกนะครับ ตัวอะแดปเตอร์ออกแล้วก็ลองวัด โวลต์ดูนะครับ ว่าได้ประมาณกี่โวลต์ก็ ปรากฏว่าได้ศูนย์โวลต์นะครับได้ศูนย์โอห์มนะครับ ถ้าศูนย์โอห์มเนี่ยตรงนี้แสดงว่าลายเนี้ยช็อตนะครับ ศูนย์โอห์มเป็นยังไงนะฮะ นี่เดี๋ยวดูจากตัว ตัวมิเตอร์นะครับ ผมก็จะตั้งโหมดโอห์ม นะครับนี่โหมดโอห์มตรงนี้นะฮะ อ่า ถ้า เช็คแล้วว่าช็อตหรือไม่ช็อตเนี่ย มันก็จะขึ้นค่าอย่างนี้นะครับ ถ้าขึ้นค่าอย่างนี้แสดงว่า ตัว ลายไฟชุดนั้นนะครับ เกิดการช็อตอยู่นะครับ ก็จะได้ประมาณสัก ศูนย์จุดสี่ นะครับ ไม่เกิน ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์
ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่
นะครับ อ่า อ่าผมเช็คลาย พี แอล ห้าศูนย์สี่ ตรงนี้นะครับ แล้วมันเกิดการช็อตอยู่นะครับ ก็ต้องทำการ หาจุดที่มันช็อตอยู่ในลายนี้นะครับอ่าผมก็ทำการจ่ายไฟเข้าไปนะครับจ่ายอ่อนๆไปประมาณสักสามโวลต์นะฮะ
ครับสวัสดีครับ
อ่าเพื่อที่จะดูว่าตัวอุปกรณ์ตัวไหนมันเสียนะฮะ
อ๋อใช่ครับ
นี่พอผมทำการจ่ายไฟไปนะครับ ก็ไปเจอใน จุดที่อยู่ทางทางด้านหลังบอร์ดนะครับ
อ๋อ
ตรงทางด้านนี้
ฟอร์แมตเครื่องคิดหนึ่งพันบาทครับแล้วก็ดูแลให้หมดเลยครับผมประกันให้ปีหนึ่ง
นี่จะมีชุดลายไฟชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นชุด
หนึ่งพันบาทประกันให้หนึ่งปีครับ
ชุดที่เป็นชุดไฟ
ล้างเครื่อง ได้ได้ได้ครับ
ห้าโวลต์นะครับ ตรงนี้ที่มันเกิดการช็อตอยู่นะครับก็จะมีอยู่สองตัวนะฮะ
ก็ยัง จริงๆเดี๋ยวนี้มันเป็นออนไลน์หมดแล้วพวกโปรแกรมอะ
จะมีซี สามสามเจ็ดนะครับ
ก็
แล้วก็ ซี สามสี่หนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นลายเดียวกันนะฮะ ลายห้าโวลต์
อ๋อได้ได้ครับผมได้
ตัวนี้มันมีคราบ อยู่นะครับ แล้วก็ตัว ไอ ซี เนี่ย ตัว C ตรงนี้มันแตกด้วยนะฮะ
อ๋อไม่มีต้องต้องเดี๋ยวแนะนำให้ได้ซื้อออนไลน์ได้ครับผม ได้ได้
C สองตัวนี้นะครับ แตกนะครับ
ได้ได้
ก็ต้องทำการถอดแล้วก็
โอเค
เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนใหม่
ประมาณสักสองชั่วโมงครับผมสองชั่วโมงก็น่าจะเสร็จ
ผมให้ให้ดูตัว C นะครับ ตัว C ก็จะเป็นตัวหน้าตา
เออ
แบบนี้นะครับ เป็น C สีน้ำตาลเนาะ
ที่สาขาไหนครับลูกค้าอยู่แถวไหนครับ
นี่นะครับ ตัวจะค่อนข้างเล็กนิดนึงนะครับ
อ๋อได้ครับผมร้านเปิดประมาณช่วงสิบโมงเช้านะครับ
อ่ามันแตกหัวดำเลยนะฮะตรงนี้สองตัว
สิบเอ็ดโมงก็ประมาณช่วงสิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มครับผม
ก็ทำการถอดออกแล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ อ่า แล้วก็กลับมาเช็คตัวลาย
เนาะ ไม่ทันแล้วอ๋อ ได้ครับ
ลายไฟนี้อีกรอบนึงนะฮะ
โอเคครับสวัสดีครับ
นี่กลับมาได้กลับมาเช็คลายไฟที่เป็นตัว พี แอล ห้าศูนย์สี่ ครับ ซึ่งเป็นตัว ชุดไฟห้าโวลต์นะครับ ตรงนี้ที่ ไฟมันไม่ออกตอนแรกนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนสองตัวเมื่อกี้ไปนะครับ ตัวชุดลายไฟนี้ก็ขึ้นเป็น K โอห์มเลยนะฮะ เนี่ยก็แสดงว่า ลายนี้หายช็อตแล้วนะครับ พอต่อไฟก็ บอร์ดก็กลับมาสามารถใช้งานได้นะครับ ปกติ เครื่องก็ ใช้งานได้เลยครับ คีย์บอร์ด trackpad คีย์บอร์ด trackpad นะครับ สามารถพิมพ์ได้นะครับ อ่ะนี่นะครับ หน้า user ข้อมูลข้อมูลนะครับ อยู่ ครบหมดเลย นะฮะ ในพวกอาการเปิดไม่ติดนะครับ ถ้าฮาร์ดดิสก์ไม่เสียหายนะครับ ก็ยังสามารถเอาข้อมูลออกมาได้อยู่นะครับ ในกรณีที่ซ่อมผ่านก็ได้ข้อมูลนะครับ ซ่อมไม่ผ่านก็ได้ข้อมูลเช่นกันนะครับ ถ้าเป็นพวก notebook นะครับ ถ้า ลูกค้าท่านไหนที่มีเครื่อง เปิดไม่ติดนะครับ อยากจะส่งซ่อมนะครับ เป็นห่วงเรื่องข้อมูลอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถปรึกษากับทางช่างได้นะครับ ผมแจ้งช่างหน้าร้านได้เลยนะครับ ก็ก่อนจากกันไปนะครับ ช่างเป้ขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับ ร้านจะมีทั้งหมด หก สาขานะครับ มีที่ Mega Bangna นะครับ Terminal Asok Union Mall ลาดพร้าว เดอะมอลล์ บางแค เดอะมอลล์ บางกะปิ แล้วก็ที่สำนักงานใหญ่ที่ประเวศนะครับ ถ้าสะดวกสาขาไหนนะครับ ก็สามารถ walk in เข้ามาได้เลยนะครับ ติดต่อช่างหน้าร้านได้เลย สำหรับวันนี้ช่างเป้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ